ครับวิธีการที่เราจะเลือกเจ้า แบตเตอรี่นะครับให้กับรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับอย่างแรกเลยนะครับเราต้องดูความกว้างความสูงนะครับ นะครับ นี่อ่ะความกว้างความสูง แล้วก็ความยาวนะครับ ให้มีไซส์ เท่าของเดิมนะครับ หรือว่าเล็กกว่าเดิมนะครับ ให้เราสามารถใส่เข้าไปที่ ช่องเก็บแบตเตอรี่ได้นะครับอ่าอย่างแรกเลย อย่างที่สองนะครับให้เราดู ค่า แอมป์นะครับ และ ซี ซี เอ นะครับหรือว่าเบอร์ของแบตเตอรี่นะครับว่า มันเป็น รุ่นไหนอะไรยังไงนะครับคร่าวๆให้เราเลือกห้ามต่ำกว่าเดิมนะครับ อ่าห้ามต่ำกว่าเดิมแต่อย่างแรกต้องเลือกไซส์ก่อนนะให้มันได้เท่าเดิมหรือเล็กกว่าเดิมนะครับอันนั้นไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามันใหญ่กว่าเดิมมันก็จะใส่เข้าไป ในช่องไม่ได้นะครับอ่าใส่ไม่ได้นะ ก็ ให้เราเลือก ไซส์ปุ๊บเราก็มาดูแอมป์นะครับห้ามต่ำกว่าเดิมนะครับถ้าต่ำกว่าเดิมเนี่ย มันจะ ไม่พอนะครับไฟที่เราจะใช้มันจะไม่พอ ต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ค่า ซี ซี เอ เนี่ยคือ แรงดันไฟฟ้าที่ณช่วงเวลา เอ่อ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสามสิบวิแรกอะนะครับที่มันจะ ทำให้รถสตาร์ทติดง่ายนะครับแล้วก็ยิ่งเยอะนะครับมันจะยิ่งทำให้แบตเตอรี่ตัวนั้นน่ะ ใช้ได้นานขึ้นนะครับใช้ได้นานในที่นี้ก็คือ ค่าแรงดันสตาร์ทอ่ะมันจะ ลดลงเรื่อยๆนะครับยิ่งเยอะอ่ะมันจะยิ่งอยู่ได้นานนะครับ แต่ถ้ามันน้อยเราสตาร์ทบ่อยๆพอมันลดลงมากๆมันก็จะเสียไปในที่สุดนะครับมันก็จะสตาร์ทรถไม่ติดนะครับอ่า ก็ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้แล้วแบตเตอรี่ก็จะแยกเป็นแบตเตอรี่น้ำนะครับแบบดึกดำบรรพ์เลยที่เติมน้ำกลั่นคอยเติมน้ำกลั่นดูดูแล้วก็เติมนะครับแล้วก็มากึ่งแห้งนะครับกึ่งแห้งก็คือ เราไม่ต้องไปเติมเองอะนะครับ มันจะมีตาแมวให้ดูนะครับแล้วก็แบบว่า อาจจะเติมบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ต้องเติมนะครับเพราะว่ามันมันจะเป็นแบบว่า ให้เราดูมากกว่ามันจะเป็นระบบปิดเรียบร้อยนะครับแบบนี้อ่านี่เห็นไหม เขาจะบอกว่าในแบตมีกรดนะครับเห็นไหม แต่เราไม่ต้องไปเติมนะครับแค่ ถ้าเราไม่ได้ใช้นานไฟ มันหมด เราก็แค่ชาร์จเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จนะครับให้มันมีประจุแค่นั้นเอง แล้วก็มีแบบแห้งแห้งเลยนะครับ แล้วก็เจลนะครับอ่ามันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ราคาก็จะอัพตามกันไปตามลำดับนะครับ อายุการใช้งานก็จะนานขึ้น ความปลอดภัยก็จะสูงขึ้น อย่างถ้าถ้าเป็นแบบเจลนะครับ มันก็ป้องกันการช็อตการระเบิดได้ดีกว่านะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบากว่าตัวเนี้ย สองถึงสาม เท่านะครับอ่า ตัวนี้จะจะหนักอยู่เหมือนกันนะ หนักเลยแหละ นะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ บางรุ่นก็เว้า บางรุ่นก็ไม่เว้าให้นะครับ ดู ดูด้วย แต่ถ้าเว้าไม่เว้า มันใส่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้ามันใส่ได้ก็ไม่เป็นไร อย่างเช่นตัวล่าสุดเดี๋ยวผมจะซื้อมาเปลี่ยนนะ ตรงนี้เขาก็ไม่ได้เว้าให้นะครับ แต่มันก็พอใส่ได้นะครับ เพราะว่าผมก็หาแบต ยี่ห้ออื่นไม่ได้นะครับ เขา เขาหาซื้อยากเหมือนกัน เวลาเราฉุกเฉินจำเป็นเราก็มีอะไรเราก็คงจะต้องใส่นะครับ อืม แล้วก็เจ้าตัวนี้รุ่นผมถ้าเบิกศูนย์นี่โคตรแพง ผมก็เลยเลือกที่จะไม่เบิกนะครับ เนี่ยยี่ห้อเนี่ย ซื้อข้างนอกหรือว่า ซื้อยี่ห้ออื่นถูกกว่านะครับ ตัวนี้เป็น Made in Japan นะก็จะค่อนข้างราคาสูงหน่อย ก็ สิบสอง โวลต์ หก แอมป์นะครับ แบตเตอรี่รถนะครับ จะเป็น สิบสอง โวลต์หมดนะครับ อย่างเช่นรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ รถ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้า เป็น รถสิบล้อนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขายังไงนะครับ แต่น่าจะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ สิบสอง โวลต์หรือเปล่านะ แต่แอมป์เขาก็จะเยอะนะครับ แล้วก็ค่า ซี ซี เอ เขาก็จะเยอะ เพื่อที่ว่ารถคันใหญ่ ลูกสูบใหญ่ก็ต้องใช้ค่าแรงดันไฟเยอะในการสตาร์ทนะครับ แล้วก็ใช้แอมป์เยอะในการ ในการเก็บไฟเลี้ยงรถนะครับ แต่เมื่อรถสตาร์ทติดแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของ เอ่อ ได ไดชาร์จนะครับ ในการปั่นไฟเลี้ยงรถนะครับ แล้วก็ เจ้าตัวนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก หลักๆแล้วก็เลือกไซส์ให้มันถูกต้องนะครับ ให้มันใส่ลงไปได้ ไม่ว่าจะเท่าเดิมหรือว่าเล็กกว่าเดิมนะครับ ให้มันยัดลงไปได้นะครับ ที่สำคัญ แบตเตอรี่ที่ใส่ลงไปมันจะต้องแน่นไม่ขยับนะครับอ่าแล้วก็ล็อกตัวนี้เรียบร้อยได้นะครับ เพื่อที่กันไฟฟ้า spark ช็อตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลามันอยู่ข้างใน ที่เก็บนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือก ไอเนี่ยให้เยอะเข้าไว้นะครับ มันรถมันจะได้สตาร์ทติดง่ายๆหน่อย แล้วก็ใช้ได้นานๆ แล้วก็นี่นะครับ ชั่วโมงยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ แอมป์ยิ่งเยอะยิ่งดี อ่า คือคือใส่ให้สูงกว่าเดิมได้แต่อย่าใส่ต่ำกว่าเดิมนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อาการที่ รถ อาจจะต้องเปลี่ยนแบตนะครับหนึ่งสตาร์ททีเดียวไม่ติดแล้วนะครับอ่าถ้ารถสมบูรณ์นะครับถ้ารถเราดูแลแบบสมบูรณ์แล้วสตาร์ททีเดียวไม่ติดนะครับอาจจะต้องเป็นสัญญาณแล้วนะครับเตรียมตัวเปลี่ยนแบตหรือว่าเปลี่ยนเลยก็ได้ครับถ้าไม่อยากมีปัญหาตอนหลังเนาะเออแบบ ไปข้างนอกแล้วก็ดับ แล้วก็สอง เสียงสตาร์ทนะครับแอดแอดแอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับนานหน่อยนะครับอ่าอันนี้ก็ เป็นความเสี่ยงนะครับเป็นความเสี่ยงในการ ที่แบต แรงดันค่า ซี ซี เอ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ ก็คือ หมดสนิทอ่าสตาร์ทไม่ติดเหมือนรถผมนะครับก็คือ มันมันไม่มีแรงดันแล้วนะครับ ต่อให้เรานำแบตไปชาร์จนะครับมันก็ ไม่ได้ติด ขึ้นมานะครับเพราะว่า แบตอะ ค่าแอมป์อะ มันคือความจุใช่ไหมครับต่อให้เราไปชาร์จให้แบตเต็มแต่ค่าแรงดันสูงสุดของมันเนี่ย มันเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับมันเจ๊งบงไปแล้ว <laughs> เราก็เลยต้องเปลี่ยนแบตนั่นเองนะครับต่อให้เราไปชาร์จก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับอืม ก็เดี๋ยวก็ไปดูของผมนะครับว่ามันไม่ติดเป็นยังไงแต่อาการที่ว่าสตาร์ทไม่ค่อยติดมันเราจะรู้ได้เลยครับเพราะว่าปกติ มันจะกดปุ๊บชึ่งติดเลยนะครับอันนี้ต้องอาจจะสองครั้งสามครั้งบ้างหรือว่า เออเสียงมันอ่อยๆเหมือนไฟอ่อนนะครับอ่าก็ก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเวลาสตาร์ทรถอย่า บิด กุญแจหรือกดปุ่มสตาร์ทหรือว่าอะไรต่างๆในการสตาร์ทนะครับแช่เกินสามสิบวินะครับอาจจะทำให้ มอเตอร์สตาร์ทเสียหรือว่า เอ่อขดลวดสตาร์ทที่เป็นมอเตอร์ไซค์แบบใหม่หรือรถยนต์แบบใหม่เสียนะครับอ่าไม่ควรกดแช่นะครับคือถ้ามันกดปุ๊บทิ้งระยะแป๊บเดียวแล้วมันไม่ติดก็ปล่อยนะครับแล้วก็รอให้หัวฉีดทำงานเครื่องยนต์ reset ใหม่แล้วก็กดสตาร์ทอีกทีหนึ่งถ้า สองสาม ครั้งไม่ติดอย่างเงี้ย อาจจะเป็นสัญญาณให้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับอันนี้คืออาการของแบตเตอรี่แรงดันไฟหมดนะครับคือค่า ซี ซี เอ มันเหลือน้อยมากๆแล้วนะครับ ก็วิธีถอดนะครับก็ถอดขั้วลบก่อนนะครับก็คือสีดำนะครับที่ไม่มี ตัวยางปิดนะครับขั้วลบนั่นเองคือสายกาวนะครับอ่าออกก่อนเลย เพื่อป้องกันการช็อตนะครับให้ถอดขั้วลบก่อนนะครับ อ่าเรียบร้อย ก็ดึงออกครับ แล้วก็มาถอดขั้วบวกนะครับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เหมือนกันหมดเลยนะครับอ่าเปลี่ยนแบตเตอรี่เหมือนกัน ปึ๊บอ่า ใช้ พี เอช เบอร์สองนะครับอืม แล้วก็ตัวยึดแบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้จะใช้หก หกเหลี่ยมนะครับ เบอร์แปด เป็นน็อตเบอร์แปดนะครับ ก็ขันออกให้เรียบร้อยแล้วก็ดึงออกมานะครับ ถ้ารุ่นอื่นเป็นแหวนเบอร์อื่นก็เปลี่ยนเป็นเบอร์อื่นครับ จะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับ ก็เปลี่ยนเหมือนกัน อันนี้ดึงขึ้นมา รุ่นนี้ติดรถมาจะเป็น YUASA นะครับ อ่า เกือบทุกรุ่นเลย มอเตอร์ไซค์ผมใช้หลายยี่ห้อนะ ก็จะเป็น YUASA อันนี้คือแบตที่ผมซื้อมาเปลี่ยนนะครับ แถวบ้านก็หาได้แค่นี้นะครับ เขาขายอยู่แบรนด์เดียวนะ สำหรับมอเตอร์ไซค์ ถ้าเป็นรถยนต์มีให้เลือกเยอะนะครับ แต่สำหรับมอเตอร์ไซค์แถวบ้านที่ผมหาได้แค่ยี่ห้อนี้นะ เป็นแบตเตอรี่ของประเทศไทยนะครับ Made in Thailand นะครับ ผมเลือกเป็นแบบ เอ่อ High ซี ซี เอ นะครับ ค่า ซี ซี เอ สูงนะครับ ทำให้สตาร์ทติดได้ง่าย แล้วก็อายุการใช้งานยาวนะครับ ก็ใช้ไปก่อนนะครับ หาได้ยี่ห้อนี้ก็จริงๆอยากได้ยี่ห้ออื่นอยู่นะ <laughs> ก็ใส่ขั้วบวกกลับไปนะครับ เดี๋ยวลองใช้งานกันดูครับ อาจจะดีก็ได้ ราคาก็ไม่เบานะครับ แถวบ้านก็ชาร์จเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเทียบกับในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ลองไปหากันดูนะ อ่า ทำย้อนกลับเลยครับ เราก็ใส่สีแดงก่อน ตอนถอดเราถอดสีดำก่อนนะ แล้วก็ถอดสีแดง แล้วก็ขาใส่ใส่สีแดง แล้วก็ใส่สีดำนะครับ ขันให้แน่นนะครับ อ่า ขันให้แน่น ถ้าไม่แน่นนะครับ รถมันสะเทือน ทำให้ขั้วหลวมหรือไฟ spark หรือว่าขั้วหลุดออกมานะครับ ทำให้รถดับได้นะครับ ดับดับติดติดก็เป็นได้นะครับ อ่า ก็มีเท่านี้เองครับ ง่ายๆเลยนะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยตัวเองนะครับ ของมอเตอร์ไซค์ของผมนี้เขาไม่รับ turn แบตนะครับ แต่ถ้าเป็นรถยนต์นี่ turn ได้นะครับ แบตเตอรี่ turn ได้ นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมแบตมอเตอร์ไซค์เขาถึงไม่รับ turn นะครับ อ่า แล้วก็ใส่เจ้าตัวยึดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ลองทำการยึดน็อตนะครับ กลับคืนเหมือนเดิมนะครับ ทุกจุดต้องแน่นนะครับ แต่ไม่ต้องไขเอาเป็นเอาตายนะครับ เอาแค่ตึงนะครับ ตึงๆพอแล้วนะครับ ทดลองครับ